ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ມາເດີ້ ມາເດີ້. ລ່າສຸດພີ່ນ້ອງ ລ່າສຸດ ບ່ອນມັນນອນ. ໂອ້ຍ ໂທດທີພີ່ນ້ອງ ລະປ້ອງປາຍ. ເບິ່ງແນ່ບ່ອນມັນນອນ <laughs> ມັນກໍອຶດບ່ອນນອນແທ້. ຮະ ສະບາຍດີ. ໃຜພານອນອັນນີ້ນະລູກ? ລຸກ ສົກກະປົກ ລຸກ ລຸກ ລຸກຫຳລຸກ. ແມ່ຂົ້ວຕັກແຕນດຽວມາ ລູກພານອນປະຫງ່າ. <laughs> ລຸກ ລຸກ ໂອ້ຍ. ໂອ້ຍ ສອງໂຕຕົກ. ໃຈຫຍັງ? ຮະ? ຫາແນວໃສ່ເດີ້. ໂອ້ຍ ມັນສຸກກ່ອນລູກ ມັນສຸກກ່ອນ. ໂອ້ຍ. ໄວ ເຂົາເຍືອງມາບັກໄກໄດ໋. ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້ຍ ເດີ.
บัดขัวแล้วแล้วก้นเฮาอีหยังนี่ ตาตึงตึงบ่ ไปเฮ็ดกล้องข่อยติ มันหน่อยก็ใส่เกลือหลายๆเนาะ แดงจนหอม แดงอมหอมแดงอมหอมแดงอมหอม แดงอมหอม
กินโตแม่จะกินโตแม่จะกินโต แม่โตแม่โต
หึ กี่กอ เดี๋ยวแม่เอาให้แม่เอาให้แม่เอาให้
แม่โต
มามามาละให้มา น้องจะไปกินใส่ก่อน
ลูก
แม่นั่งกินอยู่นี่เด้อ
โอ้ลูกกินโน่นะมา
เอา
เอาเอาเอา
เอา
เอา
ได้
นะ นะ
ได้แล้ว
โอ้
โอ้ยขอบใจแม่นำ
ใจ
ใจเด้อแม่
ใจแม่
แม่ละ
ใจ
แม่ละ
บางคนตัวเจ้าปิดปีกมัน
ก็ปิดเลย
มันเต็ม
พอปิดแต่ตัวใหญ่ตัวน้อยเพิ่นไปปิดเนาะ เอาได้ก็ได้ ปลาลุง มาก่อน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ทำอะไร
ขั้วตั๊กแตน ตั๊กแตนไปไต่คืนนี้พี่น้อง สี่คน มีลุงมิน บ่าวไข่ พ่อไข่น้อย แล้วก็น้องโตโน่ ได้ก็น่าสิสูสีกันเนาะ แต่ของบ่าวไข่เพิ่นสิได้หลายกว่าเฮาอยู่ เพิ่นเซียน เฮาก็ไปเทื่อแรก ถือว่า โอ้ ส่ำนี้ถือว่าคุ้มเลยพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบ ถือว่าได้ถ้วยหนึ่งอยู่นี่ พอดีถ้วยหนึ่ง สุกแล้วบ่จ๊ะ ยัง
มื้อก่อนได้ถ้วยใหญ่บ่
มื้อนี้
ข่อยได้เลย
มื้อนี้ได้บ่หลายปานใด
เออ
เอ้า หมอโพ
ฮะ
หมอว่าพอเลย เยื้องโลดเด้อเฒ่า หมอก็หาหลิ้นหาหัว แล้วก็หมอจั่งได้มาเยื้องใหม่
หาหลิ้นหาหัวอยู่ไส
เห็นโตแต่ป่า
แบบมึงดู ออกไปยัง ไปเล่นทางนั้นลูก ไปเล่นทางนั้น แดงหอมๆเนาะ
ใส่น้ำหลายโพด
โอ้ย น้อยเดียวนึงก็ใส่นะ
คือน้ำมันยังเต็มอยู่ บ่ได้ มันสิแห้งอยู่เจ้า
น้ำมันบ่แห้ง ไฟมันบ่แห้ง เข้ามาลูก เข้ามา โอ้ย นั่นน่ะ แมวตะโละลงเฮียน ไป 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 เข้า เข้า แมวตะโละ แมวตะโละ
เอาใบมะกรูดมาใส่เลย มีอยู่ ใบมะกรูด มีบ่
เนี่ยมันบ่เบิดบ่
เออ มันเบิดเหมือนกัน
มันบ่มีใบมะกรูด เอาหยัง เอาข้าวแกงวางเขาก็บ่ใส่วะ
ยัง ยัง
พอแล้ว สิกิน กินแล้วสิไปธุระ
ธุระไสล่ะ
พังดำ
โอ้โห อ้อม อ้อม กินหยัง
แม่ ขอกอแน่ ขอกอแน่
กินแล้วบ่กิน บ่ข้าวบ่กิน โอ้ย ข้าวเจ้าคือบ่กิน บ่ โอ้ย
เจ้าล้างหน้าเลย
ล้างแล้ว
ก็จะบ่ทันล้างบ่แห้ง แต่จะไปเลียเพราะ ข้าให้ดมลูก ข้าเอาหูดังหอม บ่เฮ็ดแนวนั้น เบิ่งแม่สิสอน
ตัวเองนั่นแหล้ว
นี่ นี่ เอาดังหอม ไผสิเอาลิ้นเลียนั่นน่ะ มันสกปรก เพิ่นอยากให้หมู่ดมโต เฮ็ดดู ไปเฮ็ดจุบกระเพาะดู ไปเฮ็ดจุบกระเพาะ เฮ็ดจั่งใด
มาใหม่ มาใหม่
เฮ็ดไหม
มาใหม่
เดี๋ยว ไผบ่แปรงฟันน่ะ ไผบ่แปรงฟัน บักหำคือพ่อ
แบนก็ไปแบน
ไผแปรง บักหำแปรงแล้วบ่ เอาของเนาะ ลงมาเอาของเนาะ
เมือแล้ว
แดงคักอีหลี แดง เบิ่ง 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 อย่างคน
โอ้ ได้หลายอยู่ได้เนาะ
โอ้ ดังคือ
ไปหา ไปหา
มื้อแลงไปใหม่
กินบ่
คันได้ใช่ไหม
กินไปหาบ่
สิโอ้ย ยังมื้อแลงละไปแต่เว็น จักโมงถึงจะมาน่ะ ขอถามนะ
4 ทุ่มครึ่ง
แม่บ่ไก่ว่าสิเพิ่นมาไวบ่เนาะ จังบ่ได้
โน่ พอแล้วป้าเมือหิวข้าวเลย
ไปฮะ
วันที่นี่มามื้อนะ
ມາກະຂົ້ວໄວ້ ມັນຊິມື້ອື່ນກະ
ไปหา 5 ทุ่มโลด สวนน้ำสวนสัตว์ที่ลาวก็มี จะให้บ่าวพาไปสงกรานต์ มีเงินกินด้วย ไปโคราชคือมีกินบ่
อ๋อ เที่ยงมาจากมาแล้วบ่
น้องไห้อยากไปเที่ยว เขาสิพาไปทัศนะ
เออ
สอบแล้ว แล้วค่อยพา ครูสิพาไปเที่ยว
ทัศนะ
เพิ่นน่ะอยากไป
เที่ยว
เพิ่นน่ะอยากไป แม่น่ะบ่ให้ไป ย่าน
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้
อ้ายน่ะเลือกมาลาว น้องน่ะเลือกไปพุ้น แล้วไห้อยากไปเที่ยวโคราช
เอาแช่แข็งไว้ คุณยายบอกมันจะได้อร่อย
ไปละพี่น้องเนาะ สิไปกินข้าวแล้วบาดนี้ บ่มีรอ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า พอดีได้อยู่เนาะ เคยประมาณนี้เนาะ ตักมาใส่ทอดพ่อ มาเบิ่งทอด อยากเบิ่งนี่ มันก็ได้หลายอยู่
เช้าแล้วมันมีแม่ครัวนี่
เอา
นี่ จำหอม จำหอม ควันติดโทรศัพท์ข่อย